นี่
เอามา พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้า มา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 
อืมมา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 
ปาดกินน้ำกันกับจันนาลา
ลองกินเบิ่ง
นี่ไง กินดูจันเฮ็ดจังใดคนบุกล้ากินนะมีหลายคนส่งมาหลายอยู่ว่าอยากให้เฮ็ดซอยจุซอยจินี่นะ
เอาเอาเสื้อมันเอาเสื้อมันนี่ อันนี้แม่นเสื้อมัน
ฮะ เสื้อ
เออเสื้อมัน เสื้อน้อย
เสื้อวะ โอ
แล้วก็
้ เฮ็ดได้ให้บอกกันในรู้
เฮดซี่
เอาใหม่ด้วยหน่อย
อันนี้จังอยู่นี่นะมันจังคือนะนี่
เอาเอามือเฮดซี่
เอามา จูจุดู เอาบ่วงเจ้านี่
เอา มือ มือจั่วอย่างซี่
ค่อยเอาระบบนี้ได้บ่จัน
เอาละแล้วเอา
ป๊อดดูสิดูสิอะไรเนี่ยพี่น้องป่องไป
น้ำใส่มันก่อน ดูสิดูสิทุกคนดูสิ
อื
อือหื
มแซ่บบ่
ออ่า
โอ้แซ่บคักแซ่บคัก เบิ้งเบิ้งข่อยเอาข่อยกินซีนมันก็ได้นะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งลองเบิ้งเด้อพี่น้องป่องไป เบิดคุณทุกคนไผบ่ได้กินไผบ่กินดิบขอโทษขออภัยนำเด้อคลิปนี้ อืม
แซ่บ
เบิ่งทรงแล้ว จะสิไหวอยู่บ่ ไหวกันตังไรจัน
ปอบบ่จักสองคนนี้
อื ม
เสียบ่
อืมลองกินมึงดูไอ้กันครับเป็นยังไง
แซ่บ
อื
แซ่บบ่
ม
อืมแล้ว
คนน้ำลุกไม่น้อยเฮ็ดเจียวว่ะ
ไปเอาเอาเอา
อืม
เอาอีกไหมจัน
เอา
อืมอืมเอาบ่
จานนี่กินก็ดี
แซ่บเลย
ค่อยกิน
จานเอา
อืม
อืมเจ้าเหมาะเลย
เหมาะเลยเหมาะเลย
อืม
อืมมาได้เลยเนาะอืมอืม
เหมาะเลย อืมเอา อืม
เอาเลยยั่ว
อืม
ว่าแล้วก็จวด
อื้อหืออ่องให้ยังอ่อง
โอ้ยพยายามจะกินไม่ได้
เฮ้ยเอ้ย
เชฟบอกเอาเรามาจากแป้งดิ เอาไปใช่จานเป็นยังเอ้าเป็นอะไร
ซุปเปอร์วี
เอามากินได้ไหมจัน มาเพชิมาฮัน
ไปว่าเอาซุปเปอร์วีใส่
นี่เมื่อเอฟซี
มา
ให้เรากินนี่นะ
ไปจิจับมึง
เอาพี่จะเอาซุปเปอร์วีใส่
เอากินมึงดู กินแม่
ค่ำคืนนี้เราคง
กินกินกิน
เอาเกียงระวังนะ เขา
ฟังได้ปะ
เขาเอาซุปเปอร์วีมาใส่
ยืนในเพื่อนนะ
ฮะ
หาได้ละ
นะ
ปลากอง
ลองลองมันไปพร้อมกันไป
อืมก็บ่ได้เลยก็
เป็นตับเลย เป็นตับ
แม่เจ้าเอาซุปเปอร์วีใส่
อุ้ย เอา ให้เราได้วัน
นี่นะเอาตัวนี้ นี่
อืม มามามา
โอ้ไปตายกู
เอาผักห่อก่อนเห็นบ่
เพศเนาะ
เอากินเลยเพิ่นน่ะ
มาบวง
อันนี้ต้องเอาผักห่อก่อนจันดาราคือว่ากระจอกใช่ปะ
เครื่อง
เออ
ให้อยู่ให้ก่อน
เพชร
กระจอกโพดบอกจันดาราขี้ตึง
ลองคิดเบิ่ง
อ่ะ อืมครับ
กดเลยเอาเลยไม่กดเลย
อืมมันนึงนะ
ต้อง
หมื่น
ให้เด้อ
อืม
หวาน
มาแฮปปี้
หมื่นจะห้องเด้อหมื่นเด้อ
ไปเลย
อืม
ไปเลย คือเก่าล่ะคือเก่า
ห้องวันนี้ไหน
อ้าเจ็บท้อง
อืม
อ้าอ่า
อืมจันโคตรแซ่บ
คอจะจะโทษขึ้นมาเลย
เฮ้ยยังมันแบตสิดับละยังเอาคือเก่าคือ
เห็นสีแดง
เอาอีกไหมจัน
ดับแล้วว่ะ เรียบร้อยโทรศัพท์จันก็ได้มั้ยไม่ตกเลยวะ
อย่าบอก
แอร์โทรศัพท์แม่มานะบอก
ไว้แล้ว ตายคัก
บอก
ตาย
คือจะโทรศัพท์โทรศัพท์เลย
ตาย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวปะเอาจันบ่ต้องยอมแพ้นะจันอะไรนี่
นะครับ
เป็นไงกันนั่งรถ
บ่ต้องยอมแพ้จันกิน
ไปแอร์ไปถ่ายไหมนี่ไง ไปไหวเปล่านี่นะ
โอ้ ยแซ่บบ่
กินไหมไอ้เพื่อน
เอ้ยกินบ่
เออว่า
เดี๋ยวจะคำมันก่อนนะ
เอ้ย
เอาลอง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 ดูเอา
ลองเบิ่งบวย
ใช้มือหรือเปล่า
เออใส่มือลูก
เดี๋ยวรถ
เอาเอาลองเบิ่งแซ่บบ่
ไหวอยู่ว่ะไอ้เปา
มาทุกคน
โอ้บ่ไหวก็ต้องไหวเนาะถ่ายคลิปให้เด็กน้อยเนาะเทื่อละสามสี่กล้องพู้นเนาะโอ้
อืม เอา อ
ตายแล้วเนาะ
ืม
ปาน้ำพุ่นน่ะ
เดี๋ยวนี้เออ
แซ่บบ่
ปา
แซ่บ
เบิ่งเอาแห
เบิ่งอหย่างนี้
เออทีนาคือว่า
แซ่บแซ่บดีนะ
อืมแซ่บบ่อืม
เอาไม่ดู
กินโซ่ได้ดู
อ้องอ้องคือบ่ให้หรอ
เออ
เออจะตีน
เอาถ่ายคลิปอยู่โอเค